มาเอาอาหารไก่ยามแลงพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศตอนเย็น ไก่กินหญ้า กุ๊ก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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากิน เอาเข้าไปกับห้ามเพิ่นกินพี่น้อง กุ๊ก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  บรรยากาศยามแลง ไก่กินเหยื่อพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้อง อยู่ตามชนบทนี่แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ทำมาเอา เอาอาหารให้ไก่กิน นี่เพิ่นก็หลงแม่ฮ้องเจี๊ยบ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 อยู่ ไก่พี่น้องเอ้ยกินนำกันก็ไล่ตอดกัน ขาวขาวอักซากอยู่ก็ยังไล่กันตอดกัน ไก่ใหญ่ก็หวงไก่น้อย อ่าแม่นี่คือบ่มากินนำหมู่นี่